เย้
อุ้ย
<laughs> พ่อครับอยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับ
อ้าวแล้วทำไมลูกถึงอยากได้โทรศัพท์ใหม่ล่ะ
ก็เครื่องเก่ามันรวนนะครับ
งั้นเอางี้ พ่อให้ลูกทำเกรดให้ได้สัก 4.00 แล้วกัน
โอ้โหเดี๋
แล้วก็ ผ่านทุกวิชาด้วยนะลูกนะ
ยวผมจัดไปห้าไปเลยโอเคไหมพ่อ
ขนาดนั้นเลยนะลูก
<laughs>
พ่อพูดเล่นลูกเอ้ยงั้นเอางี้ ให้ได้สักเกรดประมาณ 3.00 แล้วกันแล้วก็พ่อขอให้ผ่านทุกวิชาไม่ตกสักวิชาได้ไหมลูก
โอเคครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
สู้ๆนะลูกนะ
นี่นะครับ
พ่อหิวละพ่อไปหาอะไรกินก่อน
ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นโทรศัพท์รอตรงนี้นะครับ
สู้ๆแน่น้องคิดว่าทำตามทฤษฎีของวรูมแล้วกัน
ครับ
สู้ๆสู้ๆ
โอเคครับ
หลังจากที่มินได้สัญญากับพ่อไว้ มินก็ได้พยายามอ่านหนังสืออย่างหนัก เพื่อให้ได้เกรดตามที่พ่อต้องการ ตรงกับทฤษฎีความคาดหวังของวรูม ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 ประการ คือ ความสัมพันธ์ระหว่าง ความพยายามกับผลงาน 2. ความสัมพันธ์ระหว่างผลงานกับรางวัล 3. ความสัมพันธ์ระหว่างรางวัลและเป้าหมายของบุคคลหรือ ความดึงดูดใจ
นี่ครับพ่อ
อ้าวเกรดออกแล้วเหรอลูก
ครับผม
โอ้ ได้เกรดตั้ง 3.01 เลยเหรอ
ครับ
โหเกินกว่าที่พ่อตั้งเป้าหมายไว้อีกนะเนี่ย
ก็ผมเฟกอะครับ
งั้นไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปซื้อโทรศัพท์ลูกอยากได้รุ่นอะไรนะลูก
โอ้ อยากได้ iPhone 12อะครับ
ไปพ่อซื้อ13ให้เลย
จัดไปครับพ่อ